นะครับประการแรกก็คือขอแสดงความยินดีกับการรับตำแหน่งรัฐมนตรี สำคัญของประเทศเวลานี้ด้วย
こんにちは。まずですね、そしてですね、第一に8月3日にすることにおめでとうございます。これからタイと日本に行くことになるんじゃないかなと思っております。
ผมได้มีโอกาสพบกับแล้วเมื่อช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ก็ได้มีการจัด อาเซียนซัมมิตด้วยนะครับ
一応ですね、私は安倍総理とは何回もお会いしたことがあります。ラオスでのアセアンの首脳会議でも、
ประเทศถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในขณะนี้
現在はですね、
แล้วก็ข้อสำคัญคือญี่ปุ่นก็เคย สนับสนุนเราในเรื่องการเปลี่ยนแปลงไปสู่ไทยแลนด์ 4.0 ผมก็คิดว่าเพื่อนเราคือญี่ปุ่นนั้น จะเป็นผู้สนับสนุนเราเช่นเดิมนะครับในการ
改革にするにはですね、タイはタイランド4.0という政策ですね、向かっておりますけれども、日本の力をもっと。
まず大変お忙しい中、会っていただく時間を取っていただきましたことのお礼を申し上げます。
ผ่านท่านเอกอัครราชทูตทั้งของไทยของญี่ปุ่นก็
また先月の連続爆発事件でお亡くなりになった方、また特段の混乱がなく国民投票が行われて。
รัฐมนตรีฉบับใหม่ได้ผ่านการลงมติเห็นชอบเป็นผู้นำของคณะท่านนายกรัฐมนตรี
Prime Minister.
อ๋อก็ได้ เอา จะได้พูดในไทยแล้ว พอแล้ว
I love Thai food.
อ้าวเนี่ย
ต้มไก่ต้มยำไก่
ต้ มยำไก่นะ อย่าลืมเนื้อหมูนะ เนื้อหมูก็อร่อย